สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความรักที่เอ่อค่อนข้างจะยิ่งใหญ่มากๆนะคะ ท้าทายทั้งเวลาแล้วก็โรคระบาดเลย จากบทวิเคราะห์หนังสือดังเรื่องรักเมื่อคราวห่าลงของกาเบรียลกาเซียมาเกสค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้คลาสสิกมากจริง
ใช่ค่ะ คือพอพูดถึงรอใครสักคน นานแบบ ห้าสิบเอ็ด ปี เก้า เดือน สี่ วันเนี่ย โหมันฟังดูเหลือเชื่อนะคะ
ๆ ใช่ครับ เหลือเชื่อมาก มันเป็นไปได้จริงเหรอ นี่คือคำถามที่บทวิเคราะห์นี้พยายามจะพาเราไปสำรวจดูเหมือนกัน
อืมอืมแล้วบทวิเคราะห์เขามองประเด็นหลักไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ เขาเปรียบความรักในเรื่องนี้เหมือนกับเออเหมือนเป็นโรคอย่างหนึ่งเลยครับ
โรคเหรอคะ
ใช่ครับ คือเป็นโรคที่แบบทรมานนะ แต่ว่าตัวละครกลับไม่อยากให้มันหายไปไหน เออ แปลกดีนะครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่เอ่ออหิวากำลังระบาดหนักพอดี
โห ฟังดูเข้มข้นมากเลยค่ะ แล้วตัวละครหลักๆล่ะคะ มีใครบ้างนะ
ก็จะมีฟลอเรนติโน อาริซาครับ ชายคนที่รอ รออย่างเดียวเลย แล้วก็เฟรมินาดาซาผู้หญิงที่เขารัก
อือหือ
แล้วก็มีหมอฮูเบโนอูบิโนสามีของเฟมินาสามคนนี้แหละครับ ที่เส้นทางชีวิตมันพันกันยุ่งเลย
เรื่องย่อๆ ก็คือฟลอเรนติโนกับเฟอร์มินาเคยสัญญากันไว้
ใช่ครับ แต่พอพ่อฝ่ายหญิงรู้เข้าก็กีดกัน
อืม
เฟมินาก็เลยตัดสินใจแต่งงานกับหมออูบิโนแทน ซึ่งก็ดูเป็นทางเลือกที่เอ่อเหมาะสมกว่าในยุคนั้นนะครับ
แต่ฟลอเรนติโนไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมครับ กลับตัดสินใจว่าจะรอต่อไป ซึ่งนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของการรอคอยอันยาวนานนั้น
แล้วบทวิเคราะห์เขามองความรักสองแบบนี้ต่างกันยังไงคะ ระหว่างคนที่รอกับคนที่ใช้ชีวิตแต่งงานไปแล้ว
อ๋อ ต่างกันชัดเจนเลยครับ ของฟลอเรนติโนเนี่ยบทวิเคราะห์เรียกว่าเป็นความรักแบบเฝ้ารอ คือมันน่าทึ่งตรงที่ว่าถึงแม้ระหว่างรอนะครับ เขาจะมีผู้หญิงอื่น เอ่อ เยอะมากเป็นร้อยคนเลย
โหร้อยคน
ครับ แต่การกระทำนั้นน่ะ มันกลับเหมือนเป็นการตอกย้ำว่าใจเขายังมั่นคงอยู่กับเฟอร์มินาคนเดียว คือมันไม่ใช่การนอกใจแบบที่เราเข้าใจกันทั่วไป มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ
ฟังดูก็แปลก ๆ ดีนะคะ แล้วความรักของเฟอร์มินากับคุณหมอล่ะคะ เป็นแบบไหน
อันนั้นบทวิเคราะห์มองเป็นความรักแบบชีวิตคู่จริง ๆ ครับ คือมันอยู่บนโลกความจริง มีทั้งสุข ทุกข์ ทะเลาะกันบ้าง ดีกันบ้าง มีความเคยชิน
อืม อืม เข้าใจได้ค่ะ
ใช่ครับ มันคือความผูกพันที่ค่อยๆ สร้างขึ้นมาจากการใช้ชีวิตด้วยกันจริง ๆ ไม่ใช่ความรักในอุดมคติเพ้อฝันแบบที่ฟลอเรนติโนยึดถือ
งั้นก็แปลว่าเวลานี้เป็นตัวแปรสำคัญมาก ๆ เลยสิคะในเรื่องนี้
สำคัญที่สุดเลยครับ บทวิเคราะห์ชี้ว่าเวลาคือบททดสอบเลย มันเปลี่ยนทุกอย่าง เปลี่ยนหน้าตา ความคิด ความรู้สึก
อ่าฮะ
มันทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองว่าตกลง รักแท้มันคืออะไรกันแน่ คือการรอแบบไม่สิ้นสุด หรือคือการอยู่ด้วยกันในชีวิตจริง ๆ ปรับตัวกันไป
นั่นสิคะ แล้วผู้เขียนหรือบทวิเคราะห์เนี่ยเขาได้ตัดสินไหมคะว่าแบบไหนมันดีกว่ากัน
ไม่ได้ฟันธงครับ แต่เหมือนพาเราไปสำรวจมากกว่า บทเรียนที่ได้จากการวิเคราะห์คือ เออ เราควรยอมรับความปรารถนาของตัวเองนะ เรียนรู้ที่จะอยู่กับเวลาที่มันเดินไป แล้วก็โอบรับความซับซ้อนต่างๆ ของความสัมพันธ์น่ะ เห็นคุณค่าของความผูกพัน ไม่ว่ามันจะมาแบบไหนก็ตาม
มีประโยคนึงที่บทวิเคราะห์ยกมาแล้วแบบโหชอบมากเลยค่ะ โรคระบาดคือช่วงเวลาที่พวกเขาตกหลุมรักกัน
ใช่ครับพระประโยคนี้เด็ดมาก
มันเหมือนกับว่าแม้ในยามที่แย่ที่สุด ความรักมันก็ยังเกิดได้ แล้วมันก็กลายเป็นอะไรที่ผูกมัดพวกเขาไว้แบบหนีไม่ได้เลย
ถูกต้องครับ แล้วพอมาคิดถึงยุคเราตอนนี้ ข้อคิดนี้ยิ่งน่าสนใจเลยนะ ในโลกที่อะไรๆก็เร็วไปหมด
ใช่เลยค่ะ เร็วมาก
มีแรงกดดันว่าต้องมีความรักที่สมบูรณ์ ต้องเจอ the one เร็วๆ การเข้าใจว่าความรักมันคือการเดินทาง คือการเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เนี่ย บางทีมันอาจจะช่วยให้เราเอ่อลดความคาดหวัง ลดความกังวลลงได้บ้างนะครับ
จริงค่ะทำให้กล้าเปิดใจมากขึ้นเนาะ
ครับ เปิดใจกับความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบตามสูตรสำเร็จ
น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ฟังแล้วทำให้นึกถึงอีกประเด็นหนึ่งนอกเหนือเรื่องรอหรือเรื่องความมั่นคงในชีวิตคู่แล้ว พลังของความทรงจำล่ะคะ
อืม น่าสนใจครับ ความทรงจำเกี่ยวกับความรักเก่า
ใช่ค่ะ ความรักที่มันผ่านไปแล้วไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันส่งผลต่อการตัดสินใจเรื่องความรักครั้งใหม่ ๆ ของเราในปัจจุบันยังไงบ้าง อันนี้ก็น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะคะ
ๆ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ น่าคิดต่อจริง
ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราได้จากการเจาะลึกบทวิเคราะห์ รักเมื่อคราวห่าลง ถ้าใครอยากเข้าใจมิติอื่น ๆ ที่ลึกซึ้งกว่านี้ทั้งเรื่องสังคม วัฒนธรรม หรือพลังของความทรงจำที่เมื่อกี้เราคุยกัน
ๆ ครับ
การกลับไปอ่านตัวนวนิยายเองน่าจะให้ประสบการณ์ที่เต็มอิ่มที่สุดค่ะ
ใช่เลยครับ แนะนำมาก ๆ เลยครับ